เพื่อนๆอยากรู้ไหมครับ มุมกล้องภาพยนตร์แบบนี้
ฉันพร้อมพงฉันพร้อมลง อย่าอยู่กับเธอสองคน
เขาทำกันยังไงไปเดี๋ยวทำให้ดู
เรามาตั้งค่าวิดีโอกันครับ เพื่อนๆ เปิดเข้าแอปกล้อง เลือกใช้ระยะเลนส์ที่ ศูนย์จุดห้า หรือ Ultra Wide ตั้งค่าความละเอียดเป็นแบบ โฟร์ เค หรือ ยู เอช ดี แค่นี้ก็พร้อมถ่ายวิดีโอแล้วครับ มุมแรกเอากล้องแปะไว้ที่หลังนางแบบ ทันทีที่กดอัดให้นางแบบเดินไปข้างหน้าแล้วเราเดินถอยหลังแบบนี้ครับ มุมที่ สอง ให้เราเริ่มถ่ายจากเพดาน เมื่อเริ่มอัดให้เราเดินไปข้างหน้าแบบช้าๆ แล้วขยับกล้องลงมาที่ตัวนางแบบ เดินไปข้างหน้าเป็นอันเสร็จพิธีครับ มุมที่ สาม เราจะเดินตามนางแบบจากด้านหลัง เป็นช็อตต่อเนื่องกันจากเมื่อกี้ เทคนิคการเดินที่ทำให้กล้องนิ่ง ผมจะถือกล้องแบบเอาศอกแนบลำตัวแล้วย่อตัวลงเล็กน้อยครับ เมื่อนางแบบจับราวสะพาน ผมจะเบี่ยงตัวมาด้านข้างเพื่อให้เราเห็นวิวด้านหน้า ทำแบบช้าๆแล้วนำไปตัดต่อและนี่คือวิดีโอที่ได้
ฉันพร้อมพงฉันพร้อมลง อย่าอยู่กับเธอสองคน จะไม่เธอนั้นมองมน โอ้มาสายน้ำผึ้ง
ความรู้ดีๆมีเยอะแยะ ชอบไหมล่ะ กดหัวใจกดติดตาม ไป